ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะคะ หลายคนภูมิแพ้กำเริบ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหนาวนะคะ มีภูมิแพ้กำเริบ แล้วก็ช่วงนี้ฝุ่น PM 2.5 สูงด้วย ฝุ่นหนาเลยนะคะ หลายคนนี่คือมีอาการคัดจมูก ไอจาม บางคนคันตานะคะ บางคนก็เริ่มหายใจติดขัดหายใจไม่ออกนะคะ เป็นหวัดมีน้ำมูกได้นะคะ ช่วงนี้ถ้าใครมีอาการนะคะ ในกลุ่มของพวกภูมิแพ้กำเริบนะคะ แล้วก็แพ้ฝุ่นอ่ะตัวช่วยนะคะ ตัวช่วยของที่ร้านนะ ก็จะเป็นตัวชุดต้านเชื้อเสริมภูมินะคะนี่สองตัวนี้นะคะทานคู่กันนะคะ ตัวนี้เป็นยาที่ทำจากอาหารพืชนะคะ เป็นพืช 100%เลยที่ไม่มีกลุ่มของพวกยาปฏิชีวนะนะคะ หรือว่ากลุ่มยาที่มีผลทำร้ายต่อตับและไตในกลุ่มยาเคมีเนาะอ่ะพวกนี้จะทำจากพืช 100%นะคะทำจากอาหารเป็นหลักเลย ดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้เป็นตัวเบต้ากลูแคนนะคะ ที่สกัดมาจากตัวหลอดอาหารของยีสต์นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่แพทย์ทางเลือกจะใช้ในการสร้าง กินเพื่อให้ร่างกายสนับสนุนการสร้างภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะระบบเม็ดเลือดขาวตัวที่ใช้ในการกำจัดเชื้อนะคะ เม็ดเลือดขาวเรามีหลายชนิดนะคะ แต่ว่าตัวเบต้ากลูแคนตัวนี้จะไปช่วย ให้เม็ดเลือดขาวสร้างตัวเม็ดเลือดที่เป็นตัวแมคโครฟาจที่เอาไปใช้ไล่กำจัดสิ่งแปลกปลอมในร่างกายไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคนะคะ เชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรีย พวกเชื้อราต่างๆ พวกนี้ใดๆที่เป็นสิ่งแปลกปลอม รวมไปถึงฝุ่น PM 2.5 พวกน้องๆเม็ดเลือดขาวของเราก็มีหน้าที่ในการกำจัด เพราะนั้นช่วงที่มีความเสี่ยงเราสามารถทานเพื่อให้ร่างกายผลิตตัวเม็ดเลือดขาวที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในการช่วยกำจัดเชื้อและสิ่งแปลกปลอมรวมทั้งฝุ่นนะคะ ตัวนี้จะช่วยลด ตัวกระตุ้นภูมิแพ้ได้ แล้วก็ช่วยในการรักษาอาการภูมิแพ้ที่กำเริบได้ ทานได้ตั้งแต่เด็ก 6 เดือนจนถึงผู้สูงอายุนะคะ เนื่องจากว่าเขาเป็นอาหารธรรมชาติที่เป็นมิตรต่อร่างกายแล้วก็ตับไต คุณแม่ ให้นมบุตรก็ทานได้ แล้วก็จะดีทั้งคุณแม่แล้วก็ลูกด้วย รวมถึงคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แนะนำให้ทานคู่กันคือตัวซีมิก ซีมิกเป็น ผลิตภัณฑ์ที่เป็นสมุนไพรตำรับนะคะ ที่ทำจาก กลุ่มของวิตามินซีที่มาจากมะขามป้อม ซึ่งถือว่าเป็นวิตามินซีที่ให้ มะขามป้อมจะเป็น พืชที่ให้วิตามินซีสูงที่สุดนะคะ แล้วก็ สามารถ เขาเรียกว่า มันวิตามินซีจากมะขามป้อมเนี่ยมันจะ ป้องกันการเสื่อมสลายได้ยากนะคะคือปกติวิตามินซีจะสลายได้ง่ายแต่วิตามินซีจากมะขามป้อมจะเป็นวิตามินซีที่ เขาจะมีเกราะนะคะตัวป้องกันการเสื่อมสลายได้ดีนะคะแล้วก็ เป็นวิตามินซีธรรมชาติไม่ใช่วิตามินซีสังเคราะห์นะคะพวกนี้จะดูดซึมไปได้โดยที่ไม่สร้างภาระให้ตับนะคะรวมถึงเขามีตัวเคอร์คูมินจาก ขมิ้นชันแล้วก็ตัวเพปเพอรินจาก ตัวพริกไทยนะคะซึ่งมันจะทำให้ช่วยกันเสริมฤทธิ์ให้ตัวซีมิกเนี่ยมี ฤทธิ์ออกฤทธิ์ทางยาได้ดีกินน้อยแต่ออกฤทธิ์สูงนะคะเป็นมีตัวยาหลักแล้วก็มีตัวยาช่วยมันจะช่วยให้ สร้างภูมิคุ้มกันนะคะแล้วก็เป็นเกราะกำบังตัวเม็ดเลือดแดงไม่ให้เชื้อโรคมา แพร่กระจายได้เวลาที่เชื้อโรคเข้าร่างกายอะค่ะส่วนใหญ่มันจะวิ่งมาเจาะตัวเม็ดเลือดแดงแล้วก็แพร่กระจายไปยังเม็ดเลือดอื่นๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกาะตัวของเม็ดเลือดแดงอ่ะมันเคลือบไว้แบบแข็งแรงการเจาะเข้าไปจะทำได้ยากและเวลาที่ทานคู่กันเนี่ยมันก็จะช่วยให้1เม็ดเลือดแดงแข็งแรงแล้วก็ช่วยให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยวิ่งกำจัดตัว เชื้อต่างๆหรือสิ่งแปลกปลอมต่างๆได้ดีขึ้นนะคะรวมถึงตัวซีมิกจะช่วยเรื่องของการต้านฝุ่น PM 2.5 แล้วก็ต้านการอักเสบด้วยนะคะตัวทั้งเพปเพอรินในพริกไทยแล้วก็ตัว เคอร์คิวมินในขมิ้นชันนะคะมันจะช่วย ต้านการอักเสบนะคะโดยเฉพาะ วันที่เราจะต้อง สัมผัสฝุ่นเยอะๆนะคะแบบช่วงนี้ที่ฝุ่นหนาๆพวกนี้นะคะมันจะมีคันทั้งจมูกทั้งน้ำมูกหรือว่าคันตาได้อันนี้จะช่วยลดการกระตุ้น ตัวภูมิแพ้ของคนที่มีปัญหาได้นะคะทานคู่กันจะช่วยเสริมประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นสามารถทานป้องกันได้ค่ะไม่มีปัญหานะคะดีกว่ารอให้เป็นดีกว่ารอให้ป่วยแล้วทานอันนี้มันจะช้าถ้าทานป้องกันคือ เริ่มมีความเสี่ยงเริ่มมีอาการสามารถทานป้องกันได้นะคะ แล้วก็ปลอดภัยเป็นมิตรกับตับและไตนะคะอันนี้คือยาทางเลือกที่แนะนำมาสำหรับคนที่มีภาวะภูมิแพ้ในช่วงนี้นะคะสวัสดี